นครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซี วี ซี วี เอส ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบ หรือสัปดาห์ที่ สาม ของเลข สอง แข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมา โดยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันในวันที่ สอง ซึ่งมีเกมการแข่งขัน สาม คู่ในเวลา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา ส่วนเกมคู่สุดท้ายเป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิง ซึ่งเป็นเกมคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซี วี ซี ทีมอันดับ สาม ที่ชนะ เจ็ด แพ้ สอง ในชุดชมพูพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์สทีมรองจ่าฝูงที่คว้าชัยมา เก้า นัดรวดและยังไม่แพ้ใครในชุดเทา เกมนี้ทั้งสองทีมต่างสู้กันได้อย่างสนุกสูสีโดยเป็นทีมสาวโคราชที่เก็บเซตแรกไปได้ก่อนแต่ไดมอนด์ฟู้ดไล่เจ้าเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง เซตจากนั้นสาวแคทเดวินก็ขยับขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง เซตทว่าไดมอนด์ฟู้ดก็ไม่ยอมแพ้ยังตามตีเสมอได้อีกเป็น สองถึงสอง เซตทำให้ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ห้า โดยในเซตตัดสินแต้มเบียดกันมาแบบคู่คี่แต่เป็นนครราชสีมาที่เป็นฝ่ายขึ้นนำในช่วงกลางเซตจนขยับขึ้นแต้มที่ สิบเอ็ด ได้ก่อนทว่าจากนั้นกลายเป็นไดมอนด์ฟู้ดที่ทำแต้มชุดจนพลิกสถานการณ์แซงเอาชนะไปได้แบบรวดเดียวที่ สิบห้าถึงสิบเอ็ด ทำให้จบเกมไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซแซงเอาชนะนครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซี วี ซี ไปแบบสุดตื่นเต้น สามถึงสอง เซต สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ สิบห้าถึงสิบเอ็ด เดินหน้าคว้าชัยชนะได้เป็นนัดที่ สิบ ติดต่อกันพร้อมเก็บอีก สอง คะแนนทำให้มี ยี่สิบเจ็ด แต้มขยับกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งด้วยจำนวนนัดชนะที่มากกว่าสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด จะแข่งขันกันที่สนามกีฬานครปฐมจังหวัดนครปฐมเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการแข่งขัน สาม คู่ดังนี้ สิบสองนาฬิกา ทีมชาย นครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซี วี ซี พบเกษตรศาสตร์ วี ซี สิบห้านาฬิกา ทีมชาย ปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาพบเกาะกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอะแมนไทยแลนด์ สิบแปดนาฬิกา ทีมหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซพบขอนแก่นสตาร์วีซี